เราไม่ต้องกลัวเราอยู่ในรั้วแห่งรักเรามีคำสอนที่เด่นชัดที่อยู่ในอัลกุรอานรอมฎอนจะมาถึงเราดีใจเราสุขสันต์เตรียมตัวไว้เพื่อวันนั้นเวลาแห่งความดีงามก็เราไม่ต้องกลัวเรามีครอบครัวแห่งความรักเราเอาคำสอนศาสนาบรรจุในรักของเรา รอมฎอนที่ดีงามขอพระองค์เมตตาเรา ขอพระองค์โปรดปรานเราเป็นครอบครัวที่มา
ร่วมสนับสนุนโดย ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก โรงเชือดไก่ที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานฮาลาล 098-264-6744 คุณภาพที่มาพร้อมกับความฮาลาล วูดู เผยผิวใสดุจเวทมนต์ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีคุณภาพ 089-337-5111 รุสลันเซ็นเตอร์ ศูนย์จำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าเด็กสตรีบุรุษทั้งปลีกและส่ง 02-919-4264 คุณภาพที่เราคัดสรรมาให้คุณ ริสกีแอร์จำหน่ายติดตั้งซ่อมย้ายล้าง 086-322-7340 เราให้บริการด้วยมิตรภาพและความเข้าใจ
เด็กๆเสร็จยังรถไฟจะออกแล้วครับ
อยู่นี่ค่ะบี
อ้าวยอดมนุษย์ทั้งหลายวันนี้เราจะไปบ้านคุณย่าไม่ได้ไปปกป้องโลกที่ไหนนะครับ
ก็เราสร้างมุสลิมมาให้ดูแลบนหน้าแผ่นดิน มันก็เลย
แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ใช่ไหมลูก เด็กๆเป็นคนดีของอัลลอฮ์ดีกว่านะละหมาดซุบฮีกันยัง
ละหมาดแล้วครับ
ลืมบัตรละ
น็อกเลยเจอหมัดขวาซูเปอร์ฮีของอาบีเข้าไป แต่ตักวาล่ะละหมาดหรือยัง ละหมาดแล้วสิ ถ้าไม่ละหมาดจะชื่อตักวาได้ไง ตักวาที่รู้นะว่าทำไมตักวาถึงตื่นมาละหมาดซุบฮีได้ ก็เพราะว่า ตักวาฉี่ราดใส่ที่นอน
จริงเปล่าตักวา ไป เดี๋ยวไปเยี่ยมคุณย่าจะสายนะครับ
เราไม่ต้องกลัวเรามีครอบครัวแห่งความรักเราเอาคำสอนศาสนาบรรจุในรักของเรา
อัสสลามุอะลัยกุมผมเองครับ
ว่าอะไรกุมุสลามผมเองนะใครอะ
หมาป่าเองครับ
หมาป่าเองเหรอ
ครับ
พาเด็กๆมาด้วยเปล่า
มาค่ะ
โอ้
ไอ้นายหยาบแดงก็มาครับ
มายากอดหน่อยสิ
นมก็มามีของมาฝากคุณย่าด้วยครับ
หนุ่มๆก็มา ขอบใจจ้าเอามาให้ย่ากินเอ้ยเอามาให้ย่ากอดหน่อยสิ
จะโดนกินแล้วเนี่ย
<laughs>
While watching the new moon sighting, it felt like a good enlightening. This day is so right as the first Tarawih is tonight. With family around a nice meal, we're making dua and I feel how nice it is to be so near to those I love. Whenever we think of Ramadan, all the good things that we need to do and plan. It's not always easy, but we'll do the best we can. Now that evil's wrapped in chains, only the very best of us remains. We feel the serenity with faith in the
ใกล้ถึงรอมฎอนแล้วสินะ มาหาแม่ได้อะ
โอ้แม่พูดอย่างนี้ทุกทีเลยผมใจจริงอยากจะมาหาแม่แต่ว่า
แต่ว่านะโทรมาไม่เคยโทรมาเลยรอให้แม่โทรไปหาก่อนทุกที
โอ้แม่ผมไม่อยากจะมาหาแม่นะครับก็มีภารกิจเยอะแยะก็เลยจะมาช้าไปบ้าง
ช้าไปเหรอจะรอให้แม่ตายก่อนใช่ไหมแล้วแกถึงจะมาหาแม่ได้
นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกแม่อย่าพูดอย่างนั้นสิผมใจคอไม่ดีเลย
ใจคอไม่ดีนะใจคอไม่ดีแกคิดว่าแม่จะไม่ตายหรือไง แม่ไม่ใช่เดือนรอมฎอนนะที่มาแล้วก็ไป แล้วก็ อยู่อย่างเงี้ยตลอดไป
While watching
คนเราทุกคนสุดท้ายก็ต้องตายใครทำดีอัลลอฮ์พอใจก็ให้ได้เข้าสวรรค์ใครที่ทำชั่วฝ่าฝืนอัลลอฮ์ปลายทางก็ลงนรก แต่ในวันนี้เราทุกคนจงเร่งรีบเก็บเกี่ยวผลบุญอันนี้เอาไว้ให้ดีที่สุด รอมฎอนเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงรอมฎอนเดือนที่บ่าวจะได้กลับเนื้อกลับตัว เป็นคนดีและรอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะได้กลับคืนดีกับพระองค์
Need to do and plan. It's not always easy, but we'll do the best we can. Now that evil's wrapped in chains, only the very best of us remains. We feel the serenity with faith in the Almighty.